ลาบกั้งไข่บวกไข่ปลาบวกไข่ปูจ้า เรียบร้อย เมนูขนมจีนนะคะออกทุกวัน เราไม่จำเป็นต้องใส่ปลาทูก็ได้นะคะอันนี้เมนู นำเสนอไงขนมจีนกุ้งสุกบวกแซลมอนนะคะ บางคนก็ทานเป็นแซลมอนอย่างเดียวก็ได้หมึกไข่ก็ได้หอยไข่ปลาก็ได้ค่ะแล้วแต่เราจะใส่หมูยอก็ได้ค่ะ แซลมอน ออนไลน์เจ๊หนึ่งไม่มียำขนมจีนนะคะ ไม่หมดนะคะมาแอดด้วยแซลมอน จ้ะเรียบร้อยค่ะกับขนมจีนกุ้งสุกแซลมอนค่ะ
ข้างหน้าลูกมาดูข้างหน้าเร็ว
พี่เสื้อฟ้าแล้วก็พี่เสื้อขาวลูกแม็กคิวเลยเอามาให้แม่เลย อยู่ร้านยำเจ๊หนึ่งนะคะร้านยำเจ๊หนึ่งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบนะคะหยุดทุกวันจันทร์และก็ขายอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะท่านใดพิมพ์มาว่าหยุดทุกวันอะไรหยุดทุกวันจันทร์แล้วขายวันอะไรบ้างเจ๊หนึ่งบอกว่าขายวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะปักหมุดมาได้เลยค่ะอยู่ถนนคนเดินอ่าวประจวบแต่ถนนคนเดินเรามีแค่2วันนะศุกร์กับเสาร์ถ้าใครอยากมาเที่ยวก็คือศุกร์กับเสาร์ที่มีของเยอะๆนะคะแต่ถ้ามาหาเจ๊หนึ่งได้ทุกวันก็อังคารถึงอาทิตย์เนี่ยวันธรรมดาก็มีนะคะก็มีของขายแต่ไม่เยอะเท่ากับถนนคนเดินจ้ามาดูเมนูแรกเลยเปิดบิลกับหอยแครงฉ่ำๆลูกค้าบอกว่าเอาเผ็ดๆแซ่บๆดูสี
เผ็ด
น่ากลัวมาก เรียบร้อยกันค่ะเมนูต่อไปจ้า เรียบร้อยค่ะกับหมูยอมะม่วงนะคะปลาร้าเป็ดกลางฉ่ำๆ เรียบร้อยค่ะ คั่วข้าวคั่วไว้ให้เปิ้ลถึง เมนูลาบกั้งสุกไข่ปลาแล้วก็ไข่ปูจ้า
ต้องบอกว่าวันนี้เมนูลาบออกเยอะ
กั้งสุกเอามาทำลาบอร่อยนะคะ นี่
เดี๋ยวกำก่อนใช่ไหม
มีไข่นะ จำกันแป๊บนึง ไข่จุกๆ ทุกตัวไข่ทุกตัวค่ะไข่แน่นมาก นี่ค่ะให้ดูฉ่ำๆกับลาบ
เขามีขนมจีนด้วยป่ะ
มียำขนมจีนใช่ขนมจีนปลาทูด้วย
เจ้าเนี้ยนะ
นี่เป็นเมนูลาบนะคะ ไข่ปู ไม่มีลาบหมึกไข่ประชดเอาชุดใหญ่ไปเลย
เจ๊หนึ่งขายยำเสร็จทำอะไรต่อเนี่ยวันเนี้ย
แต่งหน้าค่ะ
แต่งหน้าต่อโอ้โห
มีแต่งหน้านี้
รับ แต่งหน้าต่ออีก
ไม่แล้วรับนานแล้วช่วงนี้งานน้อย <laughs> รับงานรับอีเวนต์บ้างจ้านี่ลาบกั้งไข่บวกไข่ปลาบวกไข่ปูจ้า เรียบร้อย ไม่ลานะคะ ขนมจีนปลาทู จดเมนูได้เลยนะคะลูกค้าจดแล้วรอได้เลยค่ะ กับเมนูขนมจีนนะคะออกทุกวัน เรียบร้อยค่ะ เราไม่จำเป็นต้องใส่ปลาทูก็ได้นะคะอันนี้เมนู นำเสนอแหละขนมจีนกุ้งสุกบวกแซลมอนนะคะ บางคนก็ทานเป็นแซลมอนอย่างเดียวก็ได้หมึกไข่ก็ได้หอยไข่ปลาก็ได้ค่ะแล้วแต่เราจะใส่หมูยอก็ได้ค่ะ แต่อันนี้จะเป็น กุ้งสุก แซลมอน ออนไลน์เจ๊หนึ่งไม่มียำขนมจีนนะคะ บางท่านทักมาอยู่
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวให้น้องไปดูให้นะจ๊ะ ถือแป๊บนะจ๊ะเดี๋ยวให้น้องไปดูให้จ้ะ
ใช่ค่ะ
จ้า
ไม่หมดนะคะมาแอดด้วยแซลมอน
แป๊บนะครับ
แป๊บนะจ๊ะลูก
พวกรีบหน่อยลูกเอ้ย
เสื้อฟ้ามาก่อนนะลูก จ้ะเรียบร้อยค่ะกับขนมจีนกุ้งสุกแซลมอนค่ะ
ข้างหน้าลูกไปดูข้างหน้าเร็ว
พี่เสื้อฟ้าแล้วก็พี่เสื้อขาวลูกแม็กคิวเลยเอามาให้แม่เลย
จ้า
จ้า
ต่อไปเมนูของใครเจ๊เนี่ย
ลูกค้าประจำเลย FC ตัวน้อย ลาบปูม้าสดค่ะ
เขากินของเขาอยู่อย่างเงี้ยเจ๊เนี่ย
ใช่ค่ะเขาดูใน YouTube ใครกินอะไรแปลกๆเขาก็จะทำตามเลย
ของตัวน้อยนะครับ
หมึกไข่ไม่มีจ้า ลาบปูม้าสดนะคะ ลาบปูม้าสดนะคะสำหรับ FC ตัวน้อยของเรา นี่เรียบร้อยค่ะ
ก็บอกขาประจำ
ใช่ไม่กินเมนูต่อไปนะคะกับเมนูกั้งสุกนะคะหอยแครง ขอเวลาศัลยกรรมแป๊บหนึ่ง กั้งสุกไข่นะคะ ต่อด้วยหอยแครง ขอบคุณนะคะ สั่งอะไรไว้ ไม่มีหมึกไข่ น้องไม่ได้บอกโทษทีหนูเปลี่ยนเป็นอะไรพี่หนึ่งก็เลยรออยู่เนี่ย จ้ะเปลี่ยนเป็นไข่แมงดาอย่างเดียวนะ ก็แอดเพิ่มด้วยไข่ปูไข่ปลา ก็ต่อด้วยไข่ปู เรียบร้อยค่ะกับกั้งสุกนะคะหอยแครงไข่ปลาไข่ปูจ้า จ้ะเรียบร้อยค่ะ
ใช่จ้ะ
19 ด้านข้างเลยจ้ะด้านนี้เลย
พี่รอเลยนะ ของพี่19อยู่นี่นะลูก
น้อง70 บาทลูก70 บาทจ้า
ส่วนมากไม่เคยเห็นไข่ยำไข่เยี่ยวมาเดี่ยวๆนะเปิ้ลไม่เคยถ่ายนะ
ใช่
มันไม่แย่นะเจ๊หนึ่ง
ใช่ นี่ จ้ะ น่ากินมากฉ่ำๆ
เยิ้ม
จ้ะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้ะ เมนูต่อไปนะคะกับเมนู3ไข่ค่ะไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดานะคะ ผักรวม
หมดแล้วเหรอ
มีอยู่น่าจะเยอะ
พี่อยู่กับพ่อให้หน่อย
ตั้งไว้นี่ก่อนเดี๋ยวแม่หยิบเองยกมา
ยกไปเลย
เรียบร้อยค่ะกับไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดานะคะกับเมนู3ไข่มาตรฐานร้านจ้ะเราสามารถเลือกไข่ใส่ได้เองนะคะ
จ้าเรียบร้อย
ฉ่ำๆไปเลย เมนูต่อไปค่ะกับเมนูหมูยอม่อนไข่ปูค่ะ จดเมนูได้เลยนะคะ ไอ้ปลาหมึกเรามาร้านนี้ก็ใช้ผู้ชายอะ กับเมนู
เจ๊หนึ่งบอกไปแล้วใช่เหรอ
ม่อนหมูยอไข่ปู
ก็ลืมเหรอ ฮะ
ฮะ
จ้า
อ่า
เจ๊หนึ่ง
เราลืม
ตอนเราพูดบ่อยเมื่อกี้พูดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ครับกลัวลืม
ยกไปเลยจ้าหนึ่ง โอ้ยเหลืองสาม
อ่าเรียบร้อยค่ะ กับเมนูม่อนหมูยอไข่ปูจ้า
ทำแซลมอนหน่อย นิ่งๆนิดนึง สั่งตามได้นะเมนูนี้นะ
เรียบร้อยค่ะ
เหลืองอลามเลย ลาบอีกแล้ววันนี้
ดีค่ะมีฉุนข้าวคั่วเลย
ให้เจ๊น้องเอากล้องมาด้วยนะหนึ่งเข้ามาป่ะไม่รู้
เขาจะมาได้ยังไงอ่ะเขาอยู่ไม่ได้ไปบ้านเขามาจากเมืองกาญ
เอาไหนเขาอาจจะติดมาหรือเปล่า
ติดมามันก็แวะเลยไม่ได้ไปนู่น
ให้เขาถ่ายมาให้หน่อยจะได้ส่งลงไปในเพจ
นี่สำคัญเลย
เพราะเพจเดี๋ยวก็มีคนมาให้แต่งหน้าอีก ที่มาถ่ายกับผมก็ได้นะใกล้ๆกันนะ ถ่ายตรงนี้ก็ได้
โอ้สุกค่ะ
มาเลยมาเลย เนี่ยมายืนถ่ายตรงผมเนี่ย
กุ้งสุกหมูยอสำคัญเลย
รอพี่เขาหน่อยรอพี่เขาหน่อยนี่ พี่ถ่ายลูก นี่สั่งตามได้นะเพราะว่าลาบเราไม่จำเป็นต้องใส่อย่างใดอย่างหนึ่งนะ
เรียบร้อยค่ะ
นี่ เดี๋ยวพี่ไปดูเมนูตัวเองที่เพจก็ได้นะเดี๋ยวผมลงไปให้จ้า
จ้าเพื่อนสาว
น้องด้วยแนะนำพี่ข้างนอกสิลูก ไปชี้ให้พี่เขาดูไว้แบบไหนลูกพี่เขาไม่รู้หรอก วันนี้หมึกไข่ไม่มีดูบอกเขาคลื่นแรง
ไม่มีทั้งหมึกทั้งไข่
ถ้าไม่มีหมึกก็จะไม่มีไข่
ใช่
<laughs> คลื่นแรงมากกว่านี้
ใช่
แรงมาหลายวันแล้วพายุเข้าหน้าลมด้วยเนาะ
ทั้งอาทิตย์แล้ว เรียบร้อยค่ะกับกุ้งสด ไข่แดงจ้า
ปิดแล้วนะแม่ นักตกปลามืออาชีพ น้าซื้อไปตกไปเพื่อนแล้ว
เรามายำหมูยอพิเศษกันนะคะ
ฝากปิดด้วยไหมครับ
เรามาปิดกันด้วยหมูยอพิเศษผลไม้รวมนะ ปุ๊บ ฉ่ำๆเลยนี่หมูยอ เป็นตัน
ไม่อย่าพูดเสียงดังเลย เป็นใจข้างหน้า
เขารู้ไม่ใช่เหรออ๋อ อันนี้ใส่ผลไม้รวม ก่อนนะเยอะอ้อย
ก็ฝากติดตามเพจ YouTube แล้วก็ TikTok กันด้วยนะครับ ก็ชื่อนี้เลยเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก ฝากประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับสำหรับวันหยุดอยู่ทุกวันจันทร์นะครับเปิดตั้งแต่4 โมงเย็นถึง3 ทุ่มนะครับ ส่วนวันศุกร์เสาร์นะครับจะมีแค่2วันเป็นถนนคนเดินประจวบนะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ
แต่เราขายทุกวันเว้นวันจันทร์นะจ๊ะ ศุกร์เสาร์จะหาที่จอดรถยากนิดนึงนะ
นี่
โอ้ครับและสำหรับวันนี้ผมเจ๊หนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเราเจอคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า
จ้า แซลมอนผลไม้รวม320 บาท